It's a great place to bring friends. <laughs> Nice to meet you, Frida. We're going to my island for a few days.
Do you guys want to come?
เตรียมตัวนับถอยหลังสู่ปาร์ตี้สุดชิคบนเกาะส่วนตัว ที่จะมาจัดเต็มความฉ่ำอย่างสุดเหวี่ยง ไปพร้อมกับเหล่าบรรดาเซเลบอินฟลูและเหล่าคนดังมากหน้าหลายตา ที่จะชวนคุณมาดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่คุณจะได้สนุกและระทึกใจจนลืมไม่ลงไปอีกนาน กับภาพยนตร์เรื่อง Blink Twice ถ้าพร้อมแล้วเรามาเตรียมตัวไปสนุกด้วยกันเลย จากพระเอกหนุ่มเท้าไฟสุดฮอตหุ่นแน่นใน Magic Mike มาเป็น Slater King เศรษฐีหนุ่มหล่อแอบจิตแชนนิงเททัมบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขามารับบทตัวละครที่มีความมืดมนสุดๆ แบบนี้ เพราะการกระทำของ Slater King เป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ และพร้อมจะปั่นประสาททุกคนได้ตลอดเวลา คาแรคเตอร์นี้ช่วยให้เขาได้สำรวจพื้นที่และอารมณ์ของตัวละครได้มากขึ้นด้วย และรับประกันว่าแฟนหนังจะไม่เคยเห็นการแสดงแบบนี้ของเขามาก่อนอย่างแน่นอน ภาพยนตร์เรื่อง Blink Twice เริ่มถ่ายทำกันในเดือนมิถุนายนปี 2022 โดยโลเคชั่นส่วนใหญ่ของเรื่องได้ถ่ายทำกันในประเทศเม็กซิโก ที่จะให้บรรยากาศที่ดูหรูหราแต่ก็ลึกลับด้วย และเมื่อพูดถึงประสบการณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่นักแสดงสาวโซอี้คราวิทส์ผันตัวมากำกับเป็นเรื่องแรกนั้น เธอบอกว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานในการสร้างหนังสักเรื่องหนึ่งเป็นอย่างมาก ซึ่งมีบางครั้งก็เกือบทำให้หมดไฟได้เหมือนกัน นอกจากการเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทแล้ว โซอี้ยังมีบทบาทในงานสร้างด้วย นั่นคือการที่เธอยังรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมให้กับหนัง และทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างบรูซโคเฮนซึ่งทำให้เธอสามารถควบคุมทิศทางของภาพยนตร์ได้อย่างเต็มที่ Blink Twice ยังสมทบด้วยนักแสดงหญิงชาวอังกฤษที่น่าจับตา เจ้าของรางวัล BAFTA TV Awards อย่างนาโอมิแอกกี้ที่หลายคนจดจำบทบาทของเธอได้จากภาพยนตร์เรื่อง Whitney Houston I Wanna Dance with Somebody ห้ามพลาด Blink Twice ซิกอันตราย วันนี้ในโรงภาพยนตร์